จะรอหูฟังไหมคุณหมอ หมอจะรอหูฟังไหม ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ สถานการณ์โควิดยังหนักหน่วงนะครับ เช้าวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มทะลุ ห้าพัน แล้วครับ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหก คน แสดงว่ายังอยู่ในภาวะที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับ โรงพยาบาลเอกชน ก็มี ภาระหนักหน่วงพอสมควร เช้าวันนี้ ผมชวนคุณหมอวิทิต อรรถเวชกุลครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลในเครือปิยเวช มาเล่าให้ฟังว่าอะไรคืออะไรอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ คุณหมอวิทิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสุทธิชัยครับและก็ท่านผู้ชมครับ
สวัสดี ครับ
ครับ
โรงพยาบาลเอกชนอย่างเช่นกรณีของเครือปิยเวชนี่ ขณะนี้คุณหมอบริหารอย่างไร เราก็เชื่อว่ากำลังวิกฤตละ แต่ว่าคุณหมอบริหารอย่างไงครับในฐานะที่อยู่ในแวดวงนี้มานานแต่ไม่เคยเจอวิกฤตขนาดนี้ครับ
กับโรงพยาบาลปิยเวชนะครับ ก็อยู่ในเครือของโรงพยาบาลบางประกอบนะครับ
ครับ
ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
เราได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและกทม
อืม
และก็สำนักงานประกันสังคมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับได้ร่วมมือกันที่จะ
อืม
ช่วย ช่วยทั้งให้ความรู้ช่วยทั้งการคัดกรองนะครับ
ครับ
คัดกรอง
อืม
ผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะครับ
ครับ
เมื่อเราเจอผู้ป่วยโควิดแล้วเราก็รับไว้การรักษาในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งนะครับโรงพยาบาลเนี่ยเตียงค่อนข้างจะเต็มนะครับ
อืม ครับ
กระทรวงสาธารณสุขก็อนุมัติ
อืม
ให้ทุกโรงพยาบาลเอกชนนะครับสามารถเปิดขออนุญาตใช้โรงแรมหลายๆโรงแรมที่มีความพร้อมนะครับ
อืม
ให้ทำเป็น hospital
ครับ
ทำโรงแรมมาเป็นโรงพยาบาลสนาม
อืม
นะครับซึ่งปิยเวชนั้นก็ได้ ทำไปประมาณสี่โรงแรมนะครับ
ครับ
ซึ่งได้เตียงประมาณพันกว่าเตียงนะครับ
อืม
ก็กู้สถานการณ์ได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ขณะนี้สถานการณ์อย่างที่เป็นที่ทราบดีว่า
อืม
สถานการณ์นั้นยังไม่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เราจึงกำลังขยายเตียงเพิ่มนะครับขณะเดียวกันเราก็ได้มีหน่วยฉีดวัคซีนนะครับให้บริการฉีดวัคซีนที่รัฐจัดหามาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
ฉีดให้กับประชาชนทุกวันนะครับ
ครับ
ขณะนี้เรารวมกันแล้วฉีดแล้วเป็นเป็นแสนคนไปแล้วครับ
อ๋อครับ อืม ครับ เอ่อ วัคซีนตอนนี้ก็ไม่ได้มาตามที่เรารอคอยเท่าไหร่ คุณหมอแก้ปัญหาวัคซีนขาดแคลนยังไง จะไปสั่งเอง จะไปผ่านขั้นตอนอื่นๆยังไงหรือเปล่าครับ
ครับขั้นตอนของวัคซีนเนี่ยนะในตอนต้นนะครับประมาณหนึ่งเดือนเศษที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับช่วยภาครัฐฉีดเนี่ย
อืม ครับ อืม
เป็นวัคซีนที่มาจากภาครัฐล้วนเลยนะครับ
ใช่
วัคซีนตัวแรกคือซิโนแวคนะครับจากประเทศจีนเนี่ยรัฐนำเข้ามาก่อนนะครับ
ครับ ครับ อืม
เราก็ช่วยฉีดในโครงการของกระทรวงสาธารณสุขเช่นหมอพร้อมเช่นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ฉีดให้
อืม
สำหรับแอสตราเซเนกาติดตามมาเป็นวัคซีนชนิดที่สองนะครับเราก็ช่วยทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งประกันสังคมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวัคซีนตัวที่สามนะครับ
อืม ครับ
จากมูลนิธิสถาบันจุฬาภรณ์นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ได้เริ่มฉีดแล้วครับขณะนี้ประชาชนมีทางเลือกนะครับวัคซีนถึงสามตัวในตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
อืมฮึ ครับ ครับ อืมฮึ
ก็จะมีทางเลือกที่สี่นะครับ
ครับ
ก็คือตัวโมเดอร์นานะครับที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็จับจองกันเข้ามามีบ้างแล้วครับ
ใช่ อืมฮึ ครับครับคุณหมอก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนมั้งฉะนั้นเรื่องโมเดอร์นาก็อยู่ในขั้นตอนให้องค์การเภสัชกรรมเป็นผู้ช่วยในการนำเข้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม อืมครับ มีประกาศจากหลายโรงพยาบาลออกมาว่าช่วงนี้ขอระงับการตรวจเชื้อโควิดเพราะว่ารับไม่ไหว ของปิยเวชเองทำยังไงเวลาคนขอมาตรวจ ขอมาตรวจนี้ตอนนี้ยังรับตรวจไหมครับ
ครับเรายังเรายังรับตรวจอยู่นะครับ
ครับ
เนื่องจากเรามี hospital เนี่ย
อืม
รองรับอยู่นะครับ
ครับอืม
เรายังมี hospital ที่รองรับได้อยู่นะครับ
อืมอืม
เราก็ตรวจไปตามที่ประชาชน ให้ความ สนใจหรือต้องการเข้ามาคัดกรองตัวเองครับ
ครับครับ มีการพูดถึงโรงพยาบาลรัฐหลายแห่ง ว่าอาจจะต้องใช้ Home Isolation เพราะว่าจำนวนเตียงไม่พอ ไอ ซี ยู ไม่พอเนี่ย คุณหมอคิดว่าเราสามารถที่จะใช้ Home Isolation หมายถึงการที่จะ ถ้าอาการไม่หนักก็อยู่ที่บ้าน แล้วก็พูดคุยกับหมอพูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ผ่านมือถือผ่านวิดีโอคอลเนี่ยตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนอย่างเครือปิยเวชนี่พิจารณาเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าครับ
ครับ เคยทำบ้างครับเพียงไม่กี่รายนะครับเป็นรายที่เป็นผู้สูงอายุ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ติดเตียงนะครับ
ครับ
ไม่สามารถที่จะเข้าเตียงโรงพยาบาลได้เนื่องจากเตียงเต็มนะครับเราได้ส่งเครื่องวัดออกซิเจนไปให้เครื่องวัดอุณหภูมิให้แล้วก็ใช้ไลน์เนี่ยประสานนะครับอันนั้นคือการช่วยเหลือเอ่อเรียกว่าขั้นตอนที่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ที่น่าจะเป็นสุดท้ายนะครับ
ครับ
ถ้ารับเข้าโรงพยาบาลได้หรือ hospital ได้
อืม
เราจะ รับเข้ามาครับมากกว่าเราหวังผลได้มากกว่านะครับ
อ๋อครับครับ คุณหมอประเมินยังไงสถานการณ์ตัวเลขของคนติดเชื้อก็ยังเพิ่ม แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเอง มีแผนวิธีคิดวิเคราะห์สถานการณ์เตรียมตั้งรับไว้เผื่อมันจะแย่ลงไปกว่านี้หรือว่า อาจจะมีระลอกสี่มีสายกลายพันธุ์เข้ามาเนี่ยคุณหมอคิดยังไงเตรียมแผนไว้อย่างไรสำหรับเครือปิยเวช
ครับคือแผนใหญ่นะครับแผนใหญ่ของเราเนี่ยเราจะฟังกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งก็มีความร่วมมือกันประสานงานกันใกล้ชิดนะครับในขณะนี้เนี่ยแผนของเราก็คือ
อืมหือ อืมหือ
เราจะขยาย hospital นะครับตามความเห็นของกรมสบสนะครับ
ครับ ครับ
ได้มีความเห็นแล้วก็สปสชประกันสังคมเราร่วมมือกันนะครับเราฟัง
อืม ครับ
หน่วยหน่วยงานใหญ่นะ
อืมหือ
ครับที่จะชี้ทิศทางว่าตอนนี้ทิศทางเนี่ยนะครับเรายังใช้
อืมหือ
hospital คัดกรอง ฉีดวัคซีนนะครับเป็นสามมาตรการหลักนะครับ
ครับ อืมหือ
หากสถานการณ์ ไปถึงจุดที่คับขันกว่านี้นะครับเราก็จะฟังกระทรวงสาธารณสุข
อืมหืออืมหืออืมหือ
นะครับ บัญชาลงมาครับ
ครับครับอืมแสดงว่าตอนนี้ถ้าสถานการณ์เลวร้ายไปกว่านั้นก็ต้องดูกันเป็นวันๆดูกันเป็นช่วงๆเลยใช่ไหมครับคุณหมอเพราะว่าเราไม่สามารถจะประเมินได้ล่วงหน้าอืมครับครับ
ถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
ตอนนี้ในโรงพยาบาลปิยเวชเองมีคนไข้ที่อยู่ใน ไอ ซี ยู เนี่ยเกินกว่าความสามารถและอย่าง ไอ ซี ยู ห้อง ไอ ซี ยู ของปิยเวช
ครับเราแบ่ง เราแบ่งคนไข้เป็นสี่สีนะครับ
ครับ
โทษทีเป็นระดับสามระดับความแรงนะครับ
ครับ
เมื่อติดเชื้อโควิดเนี่ยถ้าไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยเราจัดเป็นสีเขียวนะครับกลุ่มสีเขียวนะครับกลุ่มสีเขียวเนี่ยเราจะ
อืม ครับ ครับ
รับตัวไว้ดูแลรักษาสิบสี่วันนะครับ
ครับ
ใน hospital
อืม
ก็คือโรงแรมที่เรามา
อืม
เป็นโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตจากกรมสบสนะครับ
ครับ ครับอืม
อันที่สอง นะครับสีเหลืองเราจะรับไว้ในโรงพยาบาลนะครับสีเขียวบางคนก็อาการแย่ลงกลายเป็นสีเหลืองนะครับและจากสีเหลืองเนี่ยบางคนอาการแย่ลงอีกเป็นสีแดงนะครับอันนี้เราก็รับไว้ใน
อืม ใช่ ใช่
ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาล
อืม
ซึ่งจะต้องเป็นห้อง ความดันลบนะครับอันนี้จะเป็น
ใช่
ไอ ซี ยู ไม่เหมือน ไอ ซี ยู ทั่วไปนะครับ
ใช่
เพื่อ protect เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ อย่างไรก็ตาม
ครับ
ไอ ซี ยู ขณะนี้มีแนวโน้ม ว่าไม่พอครับเราจึงมีแนวคิดวางแผนที่จะทำ ไอ ซี ยู สนามครับ ไอ ซี ยูสนามขึ้นมาครับ
อืมอืมอืมครับครับ ไอซียูสนามนี่ ทำอ่าทำเองยังไงขยายอยู่ติดใกล้ๆกับโรงพยาบาลหรือยังไงวิธีการทำ ไอ ซี ยู สนามเพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์ต้องมีบุคลากรด้วยนะครับ
ครับครับเนื่องจากในโรงพยาบาลในเครือของเรามีถึงเจ็ดโรงพยาบาลนะครับ
อืม
แล้วก็มีพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงที่ไม่ได้ติดชุมชนนะครับ
ครับ
ไม่ได้ใกล้กับชุมชนนะครับ
ครับ
เราก็จะพิจารณาเรื่องความอ่อนไหวตรงนี้นะครับ
อืมฮึ
แล้วก็พิจารณาว่าจะตั้งที่ไหนอย่างไรนะครับ
ใช่
ก็จะใช้เวลาไม่เกิน เจ็ดวันถึงหนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันครับ
อืมอืม
เจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวัน
ครับจะต้อง set up ขึ้นมาให้ได้ครับ
อืมครับครับเอ่อในเครือนี่มีโรงพยาบาลเจ็ดแห่งเลยใช่ไหมครับเจ็ดแห่งนี้อยู่ต่างจังหวัดด้วยต่างต่างจังหวัด เป็นยังไงเทียบกับกรุงเทพสถานการณ์
เอ่อห้าแห่งห้าแห่งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
อ่าฮะ
อีกสองแห่งอยู่ปริมณฑลครับ
ครับ
แห่งหนึ่งอยู่สมุทรปราการอีกแห่งหนึ่งอยู่ปทุมธานีครับ
อืมอืมครับครับ
ครับก็อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลซึ่งเป็นโซนสีแดงเนี่ย
สีแดงหมดเลยนะครับเอ๊ะดูแลบุคลากรทางการแพทย์ยังไงคงเหนื่อยแย่เลยครับ หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นี่คุณหมอจะวิธีการหมุนเวียนวิธีการทำเนี่ยบริหารยังไง
ครับเรามีสองสาม กลยุทธ์นะครับ อันอันดับแรกก็คือหมุนเวียนภายในโรงพยาบาลถ้า โรงพยาบาล หมุนเวียนกันในเครือครับ ถ้าในเครือหมุนเวียนไม่พอเนี่ยนะครับหมุนเวียนนอกเครือครับก็คือหมุนเวียนกันเข้ามาเฝ้าดูแลคนไข้ครับซึ่งต้องใช้
อืม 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 อืม
กำลังจากทั้งในเครือและนอกเครือครับ
อืมอืม
เรื่องนี้เองก็อยากจะกราบร้องขอทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
ว่าช่วย สนับสนุนนะครับ ตอนนี้
อืม
สถานการณ์ของทุกโรงพยาบาลเราเหมือนลงอยู่ในเรือลำเดียวกันนะครับ
ใช่
แต่นั่งกันคนละกาบเรือเท่านั้นเองนะครับ
เออฮะ
แล้วก็อยู่ในมรสุมเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเฉลี่ยเกลี่ยกำลังคนกันได้ไม่ว่าแพทย์หรือพยาบาลหรือห้องแลบหรือเอ็กซเรย์นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ อืม อืม อืม
เป็นเวลาที่เราต้องรวมรวมเป็นหนึ่งเดียวครับ
ใช่ใช่แต่เอ่อขอจะให้รัฐบาลช่วยยังไงบ้างถ้ารัฐบาลถามว่าจะให้ช่วยยังไงบ้าง
ครับก็คืออันดับแรกนะครับเวชภัณฑ์เราอยากจะขอกำลังการสนับสนุนเวชภัณฑ์ให้เพียงพอจากส่วนกลางนะครับ
อื ม
โดยเฉพาะยาที่เป็นยาเฉพาะทางของ
ครับ
การรักษาโควิดข้อที่สองก็คือเรื่องของบุคลากรนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนแพทย์
อืมฮึ
โรงพยาบาลในกรมการแพทย์โรงพยาบาลในกทม
อืมฮึ
นะครับหรือเอกชนนะครับถ้าเราสามารถ เกลี่ยช่วยเหลือกันได้นะครับที่ไหนมีโหลดเยอะนะครับเรามาเกลี่ย เวียนคนช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรายังมีโอกาสที่จะ ผ่านวิกฤตนี้ไปได้
ครับ
โดยไม่เสียหายมากครับ
อืมครับถ้าที่ผมทราบเนี่ยหมอที่อยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย อ่าบางส่วนก็ทำงานกับโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้วก็ไปช่วยงานเอกชนอยู่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นมันก็เลยจำนวนบุคลากรทางการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันมันจำกัดมากมันไม่ใช่ว่าเอกชนมีจำนวนหนึ่งโรงพยาบาลรัฐมีจำนวนหนึ่งแต่หมอบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานสลับกันหรือว่าเอ่อ เอ่อทำงานเพิ่มเวลาไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนด้วยทำนองนั้นจริงหรือเปล่าคุณหมอ
อันนี้ในในต่างจังหวัดผมผมไม่ทราบเงื่อนไขเขานะครับ
อืม
แต่ในในในกรุงเทพมหานครเนี่ยบางส่วนที่เขาเป็นวันหยุดของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็สามารถมาช่วย
ใช่
ช่วยได้นะครับช่วยได้
ใช่ ใช่ใช่ แต่ว่าในประสบการณ์ของคุณหมอเนี่ยนี่เป็นครั้งที่หนักหน่วงที่สุดเลยใช่ไหมครับในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ไม่ไม่เคยเจอวิกฤตขนาดนี้เลย
ผมผมคิดว่าคงเป็นของทุกคนเลยนะครับ
ใช่
เราเคยเห็นแต่ในตำรานะครับ
ครับ
สมัยเมื่อร้อยเกือบร้อยปีที่แล้วนะครับ
ใช่
Spanish flu ที่
ใช่
ระบาดทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีผู้คนเสียชีวิตมากมายนะครับ
ใช่ ครับ
หลายล้านคนนะครับ
อืม
ก็เพิ่งมาเห็นว่าก็เกิดมาในยุคนี้อีกครับ
ครับ นั่นสิครับ อืม อ่าเรียกว่ายังไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร แต่ก็ต้องสู้กันไปนะครับคุณหมอ
ครับ
อืมอืมครับครับครับขอบคุณมากเลยครับ คุณหมอวิทิตครับ ได้ข้อมูลความรู้ดีมากเลยครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับครับ ครับ และนี่ครับสถานการณ์ ล่าสุดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ ก็คือ จำนวนตัวเลขของคนติดเชื้อ ที่ กำลังอยู่ในภาวะ ที่หนักหน่วงจริงๆครับ วันนี้เพิ่ม คนติดเชื้อมาอีกทะลุ ห้าพัน คน ห้าพันสี่ร้อยหก คน เสียชีวิต ยี่สิบสอง คน ที่น่าสนใจคือตัวเลขติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยเช้าวันนี้เหลือ เก้า คนเท่านั้น นอกโรงพยาบาลนี่ ห้าพันสามร้อย เก้าสิบเจ็ด ก็แปลว่าในเรือนจำนั้น น่าจะแปลว่า สามารถที่จะลดจำนวน ผู้ที่ ติดเชื้อได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าข้างนอกนั้น เมื่อมีการประกาศปิดแคมป์ก่อสร้าง ซึ่ง ถ้าไม่มีวิกฤตเราจะไม่รู้นะครับว่าในกทมนี้เนี่ยมีแคมป์ก่อสร้างเนี่ย มากมายเกือบหกร้อยแห่ง มีคนงานตัวเลขบางตัวเลขบอกถึง แปดหมื่น คน ทันทีที่มีการประกาศ ให้ปิดแคมป์คนงาน ประกาศเมื่อเย็นๆวันศุกร์ที่ผ่านมา ให้มีผลปฏิบัติวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด แต่ว่าการกระจายตัว ของผู้คน คนงานนั้นเริ่มตั้งแต่ค่ำวันศุกร์ไปแล้วครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ใครที่หลบออกไปได้ หรือว่าไม่เข้าใจกฎเกณฑ์อะไรเป็นอย่างไรนั้น ขอกลับบ้านไปก่อน แรงงานต่างชาติก็คงจะ ไปอยู่กับเพื่อน เพราะว่าออกกลับบ้านในจังประเทศตัวเองไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาพม่าลาวก็คงไม่สะดวกนะ แต่ว่าก็กระจายตัวออกไปแล้วครับ แล้วถ้าเราเชื่อว่า แคมป์ก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยคือคลัสเตอร์ ซึ่งขณะนี้ในกทมนั้นเนี่ยมีคลัสเตอร์ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุด ก็แปลว่าถ้าหาก มีการกระจายตัวของคนงานออกไป อย่างไร้ทิศไร้ทางไม่รู้ใครไปไหน แล้วก็ยังไม่ได้ตรวจกันทั้งหมด โอกาสที่คนงานเหล่านี้จะไปแพร่เชื้อให้กว้างไกลยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็ชัดเจนเลยครับว่า มันอยู่ในจุดที่ควบคุมลำบากมาก ล่าสุดก็บอกว่ามีการส่งทหารตำรวจสนธิกำลัง กว่า หนึ่งหมื่น นายเนี่ย ไปคุม ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แคมป์ก่อสร้างในกทม คำถามมีมากมายเลยครับ ว่าทำไมตอนที่ตัดสินใจก่อนที่จะประกาศปิดค่ายปิดแคมป์คนงานนั้นจึงไม่ได้เตรียมแผนสกัดเอาไว้ก่อน ทำไมตัดสินใจปุ๊บปั๊บประกาศ แล้วก็สามารถทำให้เกิดช่องว่าง ความสับสน คนงานก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ที่บอกประกาศจะเยียวยานั้นเนี่ยวันที่ประกาศที่นั้นนายกยืนแล้วก็มีคุณหมอและมีรัฐมนตรียืนประกบนั้นเนี่ย ไม่ได้บอกว่าจะเยียวยาอย่างไรนะครับ แน่นอนปฏิกิริยาปกติ ก็คงจะ ไปก่อนแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีการเยียวยาให้กับนายจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายจ้างจะต้องจ่ายเงินเดือนปกติ แล้วจะมีอาหารให้สามมื้อสิ่งเหล่านี้ไม่มีการประกาศเพิ่งมาประกาศเมื่อวานวันอาทิตย์แล้ว ผ่านไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง ดังนั้นความอลหม่านโกลาหลก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็จะไปจับที่ปลายทางให้อสมจังหวัดต่างๆนั้นไปตรวจไปค้นไปดูว่าใครกลับมาจากกรุงเทพบ้าง นี่คือปัญหา และวันนี้ครม.เศรษฐกิจก็จะ ขอประชุมด่วน เพื่อที่จะพิจารณามาตรการเยียวยาร้านอาหาร ซึ่งก็จะช้าไปกว่าที่ควรจะเป็นอีกเหมือนกัน ทำไมตอนที่คิดถึงเรื่องเหล่านี้ จึงไม่ได้คิดมาตรการตั้งรับเอาไว้ด้วยและประกาศพร้อมๆกันไป ให้เวลาสำหรับ ร้านอาหารผู้คนต่างๆที่ต้องทำตาม มาตรการต่างๆเหล่านี้นั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับตัวให้ทัน นี่ครับ ทำให้เราเห็นถึงความชุลมุนวุ่นวายกระบวนการตัดสินใจที่ล่าช้าและที่มาตัดสินใจแล้วก็ไม่มีมาตรการรองรับเพียงพอ ในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ย มันจะยิ่งทำให้เกิดความสับสนผู้คนจิตใจภาวะผวังอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง คล้ายๆกับว่าทุกอย่างนั้น ตัดสินใจก่อนแล้วไปคิดเอาทีหลัง ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร นี่ไม่ใช่วิธีการบริหารวิกฤตแน่นอนครับ จำนวนคนที่ถูกกระทบเรื่อง ปิดค่ายปิดแคมป์ก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คนงานนะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างและก็ supply chain ทั้งหลาย ร้านอาหารก็เหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแต่เจ้าของร้าน เท่านั้นที่ถูกกระทบ supply chain หมายถึง อาหาร วัตถุดิบ กระบวนการที่เกี่ยวข้องโยงใยกับ ร้านอาหารนั้นมีมากมาย หลายด้าน ทันทีทันใดถูกกระทบโดยไม่มีเวลาเตรียมการบ้างไม่มีมาตรการรองรับบ้าง ก็นำไปสู่ความสับสนอลหม่าน ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือ การฉีดวัคซีนนั้น ยังช้า นี่จะสิ้นเดือนมิถุนายน แอสตราเซเนกาที่รับปากว่าจะส่งมาเพิ่มอีกก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมาในสัปดาห์นี้วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ก็เหลือเพียงสามวันก็จะสิ้นเดือนนี้แล้ว เดือนกรกฎาคมจะมาเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ซีโนแวคมาจำนวนเท่าไหร่ก็ยังไม่แน่นอนแต่ที่เห็นมีก็มี สองถึงสาม ล้านโดสที่บอกว่าพร้อมจะฉีด แต่ซีโนแวคก็มีปัญหาของความน่าเชื่อถือของประชาชนที่ไม่ค่อยจะไว้วางใจเท่าไหร่นัก แอสตราเซเนกา ยังไม่รู้จะมาเท่าไหร่เมื่อไหร่ ฉีดไปทั้งหมดตัวเลขล่าสุดเก้าล้านเท่านั้นเอง เก้าล้านคนจากที่เป้าหมายตั้งเอาไว้ห้าสิบล้านคนนั้นยังห่างไกลมาก ดังนั้นขณะที่ตัวเลขของคนติดเชื้อพุ่งขึ้น เกิน ห้าพัน เช้าวันนี้เห็นชัดเจน มีการ สร้าง กึ่งล็อกดาวน์เนี่ยวิถีชีวิตคนก็ปรับเปลี่ยน คนถ้าได้รับคำชี้แจงอธิบายมีการเตรียมการมีการเยียวยาได้เนี่ย ผมผมเชื่อว่าคนไทยก็พร้อมจะร่วมมือนะครับ แต่เมื่อวิธีการบริหารเป็นเช่นนี้ ความโกรธความผิดหวังความเศร้าสร้อยความทุกข์ ก็จะประดังกันมา และถ้าหากวัคซีนไม่มาด้วยเนี่ย มันก็จะมีปัญหาทับซ้อนกันอยู่ จนกระทั่งเราไม่รู้ละครับว่า จะนำไปสู่อะไรบ้าง จากนี้ไป ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือต้องเร่งแก้จุดอ่อน ที่ได้สร้างขึ้นมาเองอย่างรวดเร็วที่สุด เรื่องของมาตรการการปิดแคมป์ก่อสร้างหนึ่งเดือนนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องเยียวยา เรื่องที่จะให้คนงานนั้น ไม่ แตกกระสานสั้นเซ็นออกไปจนกลายเป็นผึ้งแตกรัง แล้วก็มีมาตรการจะช่วยเหลือเรื่องวัคซีน มีทหารตำรวจกว่าหมื่นคนเนี่ยที่ไปเฝ้าตามค่ายก่อสร้างแคมป์ก่อสร้างทั้งหลายเนี่ย ฉีดวัคซีนได้กี่คนแล้วยังไม่รู้ครับ และถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามเนี่ย ก็ยังไม่ได้แปลว่าจะรอดปลอดภัยนะครับ โอกาสที่ติดเชื้อก็ยังมีเพราะการฉีดวัคซีนไม่ได้รับรองว่าจะไม่แพร่เชื้อหรือไม่รับเชื้อ เพียงแต่ว่า อาการหนักถ้าติดจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็น สองก็คือร้านอาหาร วิถีชีวิตคนที่ถูกกระทบ ผมเชื่อว่าคนไทยทั่วไปพร้อมจะร่วมมือ แต่เป็นความร่วมมือที่รัฐบาลจะต้องมีความเข้าใจเห็นใจและไปด้วยกัน ไม่สามารถที่จะป้องกันหรือผ่อนคลายความทุกข์ทั้งหมด แต่อย่างน้อยที่สุดต้องเห็นว่ารัฐบาลตระหนักสำนักเรื่องเหล่านี้ เป็นที่มาของวิกฤตที่เราเห็นอยู่หน้างานหลังงาน และการที่รัฐบาลไม่สามารถจะตอบคำถามล่วงหน้า วันที่แถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ท่านนายกยืนแถลงกับคุณหมอก็ดีรัฐมนตรีก็ดีเนี่ย เห็นชัดเลยครับว่าฉุกละหุกมาก เห็นชัดเลยว่านายกต้องหันไปถามซ้ายถามขวาว่าใช่ไม่ใช่อย่างนั้น แปลว่าไม่มีแผน ความจริงไม่ต้องรีบแถลง ถ้าไปทำการบ้านให้เสร็จ ไปหามาตรการรองรับไว้ แล้วก็มาประกาศเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ แต่เป็นการประกาศที่ตอบคำถามผู้คนได้ ให้เวลาสำหรับการเตรียมการ และก็ให้ความมั่นใจกับคนที่ถูกกระทบว่ารัฐบาลดูแลคุณ เราต้องช่วยกันในการลดการแพร่เชื้อให้ได้ เพราะลดการแพร่เชื้อแปลว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติ ร้านอาหารก่อสร้างวิถีชีวิตคนก็จะกลับมาปกติได้ แต่ถ้าเราไม่ทำไม่ช่วยกัน รัฐบาลต้องอุ้มและช่วยเหลือทุกท่านประคองกันไปเนี่ย อย่างนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดได้ เพราะประชาชนก็ตระหนักว่าเป็นความทุกข์ยากไปด้วยกัน แต่ไม่ใช่คนในรัฐบาลไม่มีความรู้สึกว่าความเดือดร้อนเหล่านี้ไปกระทบต่อวิถีชีวิตประจำวันอย่างไร นี่ครับเป็นบทเรียนล้ำค่าอย่างยิ่ง และมีเสียงตำหนิติเตียนท่านนายกเรียกร้องให้ท่านนายกออกเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทั้งหมดนี้รัฐบาลต้องรู้ครับว่าเป็นความรู้สึกจริงๆจากประชาชนจำนวนมาก ว่ารัฐบาลผู้นำประเทศไม่เข้าใจวิธีการบริหารวิกฤตจริงๆหรือ และอย่าผิดซ้ำอีก รีบแก้ไขจุดบกพร่อง วันสองวันนี้ต้องให้ชัดเจนครับ มิฉะนั้น จากนี้ไปตัวเลขการติดเชื้อยังจะพุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปอย่างไร พุ่งขึ้นไปเท่าไหร่ การสกัดกั้นสำเร็จหรือไม่ สามสิบ วันเอาอยู่หรือไม่ ประเมินกันทุกสัปดาห์อย่างไร ต้องให้ประชาชนได้รับทราบทุกจังหวะทุกขั้นตอนครับ